ตามที่ ตามที่ เอ้า ดันตูดมากิน จริงเหรอ ใช่เหรออ้น อ๋อ อ่ะ กินนม กินนม กันยา โอเค ยังไม่ถึง ไม่โดน กันยา ไม่โดน นี่มันถ่ายตอน 2 เดือนที่แล้วเลยกันยา
ไปก่อนนะ ก็ล่ามาแล้ว